สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel รู้จักเกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki เวอร์ชันถอดเสื้อนะครับ เพราะว่าช่วงนี้รีวิวเกมทีไรนี่เหือท่วมทุกทีเลยขอถอดเสื้อบ้างนะครับ สลับสลับกันไปนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกมที่ทำให้ผมรู้สึกเย็นและหนาวเหน็บขึ้นมานะครับ นั่นก็คือเซม เซมอะไรวะ Zoolywood
Have you any idea why?
Zoolywood นะครับ หรือถ้าจะพูดให้ชัดก็ Zoolywood อ่าเพราะเป็นตัว Z เนาะนะครับ ก็จะเป็นเกมแนวที่เล่น สอง คนความจริงมันเล่น tag team เป็น สี่ คนด้วย แต่ผมขอพูดว่าเป็น สอง คนแล้วกันเนาะเกม tag team มันก็คือเกม สอง คนนั่นแหละนะครับผม ที่เราจะเล่นเป็นเพนกวินสีฟ้าและก็สีเหลืองครับธีมเหมือนแบบจะแสดงหนังอะไรอยู่หรือเปล่าไม่รู้แต่หลักแล้วเนี่ยเราต้องวางไข่ของสีของเราเนี่ยให้หมดของฝั่งแด ให้หมดก่อนฝั่งตรงข้ามนะครับผมและใครสามารถวางไข่ได้เสร็จก่อนฝั่งตรงข้ามเนี่ยคนนั้นก็ชนะไปนะครับผมก่อนอื่นเกมนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับนั่นก็คือ Mean Book นั่นเองนะครับถ้าดูเกมนี้ชอบถูกใจยังไงลองไป search ดูที่ Mean Book นะน่าจะยังมีขายอยู่นะครับผมเกมนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าน่าสนใจขนาดไหนครับผม Mean Book ร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกม ทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ ไลน์ ไอ ดี แอท มีนบุ๊ก ก่อนอื่นก็อยากให้ดู component เกมนี้ก่อนนะครับ ว่าจัดเต็มมากๆเลยนะครับผมนี่ดูเพนกวินจะมีเพนกวินสีเหลืองนะครับนี่ของฝั่งหนึ่งหน้าตาแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลยนะตอนนี้ทำหน้ากวนตีนตอนนี้หน้ายิ้มตอนนี้หน้าหลับอะไรก็ว่าไปแล้วก็แต่ละฝั่งก็จะมีเพนกวินหัวโจกอีกตัวหนึ่งนะครับส่วนนี้ก็เพนกวินฝั่งสีฟ้านั่นเองโคตรน่ารักเลยนะครับผมแล้วเราก็จะ set up ตาม scene card ครับอันนี้ผมสุ่มมาเป็น scene สิบสองนะครับผมก็จะเอาเพนกวิน Emperor ไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็มีนกนะครับแล้วก็มีกุ้งอยู่สามจุดนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าตรงนี้คือแม่เหล็กนะครับนี่คือแม่เหล็กนะครับเพราะนั้นไม่ต้องกลัวโทเค็นเราไหลเลยนะ เออโคตรดีนะครับผม อ่ะต่อจากนั้นครับเราก็จะเซตการ์ดอีเวนต์นะครับตาม scene card ที่ระบุเลยซึ่งการ์ดอีเวนต์เกมนี้มันคือการ์ด action นั่นแหละไม่ใช่การ์ดที่เปิดมาเองแต่เป็นการ์ดที่แบบเอ้ยเราต้องเลือกเล่นนะครับอันนี้ก็บอกว่าใช้เบอร์สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่และก็ยี่สิบหกนะครับอันนี้ผมก็เรียง number ไว้แล้วเนาะเนี่ยตามนี้เห็นไหมจะมีเบอร์ห้าเบอร์อะไรเงี้ยเราก็จะเอาตัวเลขตามนี้ทั้งหมดเนี่ยครับมาสับสับรวมกันเป็นกองเอาไว้เล่นนะครับเราจะไม่ได้ใช้ทั้งหมดเพราะการ์ดบางใบมันจะไม่มีผลกับ map นี้เพราะมันจะมีตัวละครอีกเยอะเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอ่าสิงโตทะเลมีปองอะไรก็ไม่รู้มี น้ำแข็งนะครับ มีพื้นสไลด์ลื่น มีนู่นนี่อะไรคือมันจะมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลย และการ์ดหลายๆการ์ดเนี่ยบางทีมันเล่นกับพวกอ่า specific อุปกรณ์อะไรพวกนี้นะครับผม อ่ะเสร็จแล้วครับเราก็จะแจกการ์ดนะครับที่เป็นสีเทาคือการ์ดอีเวนต์จะมีสีเทากับสีทองนะครับผมเราจะสับก็คือจากในนี้แหละเราสับเป็นกองอีเวนต์แล้วใช่ไหมเราก็จะแจกครับคนละสี่ใบครับและแต่ละคนก็จะเลือกสองใบทิ้งไว้สองใบทิ้งนะสองใบเก็บไว้สองใบทิ้งสองใบทิ้งไว้อะไรล่ะนะครับอ่ะเริ่มจากผู้เล่นคนแรกครับ สมมุติเป็นผู้เล่นสีเหลืองแล้วกันนะครับ ผู้เล่นสีเหลืองก็จะวางไข่ของผู้เล่นอีกฝั่งหนึ่งไว้ตรงไหนก็ได้ สมมุติเขาขอวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วผู้เล่นสีฟ้าก็จะทำตามนี้ตามลำดับเลยนะครับ ผู้เล่นสีฟ้าขอวางไข่สีเหลืองไว้นี่ผมเล่นจริงจังเลยนะไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับอ่ะนี่ก็คือ setup เริ่มต้นนะครับ ก็จะเริ่มจากผู้เล่นคนแรกเลือกทำ action ครับ action มีอะไรบ้างล่ะนะครับอ่ะมาดู action ของสีเหลืองกันแล้วกันเอ้ยมาดู action ก่อน ทุกสี action นี้แหละเออเป็นไรวะกูนะครับอ่ะสีเหลืองเริ่มก่อนใช่ไหมมี action landing ครับ hatching แล้วก็ exploring นะครับผม landing คือการวางไข่เพิ่มนะครับ แต่เนี้ยเวลาทำ action เราจะวางไข่ของเราแล้วนะ ไม่ได้วางไข่ของคนอื่นนะครับ เพื่อที่จะอยากจะฟักไข่ที่จุดจุดนั้น แล้วก็อย่างที่บอกว่าไข่ใครหมดก่อนคนนั้นชนะนะครับผมอ่ะหรือ hatching ครับอ่ะ hatchling นะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าการ landing เนี่ยก่อนที่จะวางไข่หรือหลังวางไข่ถ้าเราจะทำ action นี้ในตานี้นะเราสามารถเล่นการ์ด action ได้ด้วยหรือการ์ดอีเวนต์เรียกว่าการ์ดอีเวนต์แล้วกันอ่ะเล่นการ์ดอีเวนต์ได้ด้วยหนึ่งใบนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วการ์ดอีเวนต์เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเราสามารถที่จะ hatchling ได้ hatchling เนี่ยก็คือการที่เอาไข่ออกครับและเปลี่ยนเป็นตัวเพนกวินนั่นเองนะครับผมทุกครั้งที่เรา hatchling เนี่ยเราจะได้จั่วกองอีเวนต์เนี่ยสองใบแล้วก็เลือกหนึ่งขึ้นมือนะครับเกมนี้ maximum hand size คือสี่ใบนะถ้าเกิดว่าเกินสี่ใบก็ทิ้งออกไปด้วยนะครับผมอ่ะซึ่งในการ hatchling เนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะเล่น event card ได้ในตานั้นนะ แต่จะได้จั่วแทน ต่อไป exploring คือการเดินเพนกวินตัวนี้นะครับผมซึ่งการเดินเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเขาเรียกอะไรถ้าเกิดว่าเดินจะสามารถเล่น event card ก่อนเดินหรือหลังเดินก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีเงื่อนไขการเดินนิดนึงด้วยนะครับเขาบอกว่าเราจะเดินได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องไปหยุดที่ไข่ของเราเพนกวินของเรา หรือจุดที่เป็นสิ่งกีดขวางนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้ถามว่าถ้าจะเดินเดินได้ไหมนะครับเอาเวลามาดูวิธีเดินก่อนกัน เวลาเดินมันจะเดินไปเส้นตรงครับปรืดมันเป็นมันเป็นพื้นหิมะไงมันเลยถลายถลายปรืดแล้วถ้าออกขอบครับมันจะมานี่แบบปรืดนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเดินโดยที่ไม่คิดอะไรเลยมันจะเป็น infinity loop ไปเรื่อยเพราะนั้นเราห้ามเดินครับเกมนี้ห้ามเดินเป็น infinity loop นะครับแต่ถ้าอยู่นี้ปุ๊บอ่ะเราเดินไปอย่างเงี้ยปืดปึ้งอ่ะติดตัว Emperor Penguin นะครับหรืออยู่งี้ขอเดินปืดปึ้งอ่าติดตัวนกอะไรตรงนี้นะครับ แล้วก็การเดินมันดีตรงไหนมันทำให้เราวางไข่ได้เยอะมากๆเลยนะครับผมอย่างเช่นผมเดินอย่างนี้ปืดเนี่ยมันจะวางไข่เป็นแนวยาวเลย เริ่มจากจุดที่เราเดินไปปะจึ๊บปะจึ๊บปะจึ๊บนะประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือการ exploring นั่นเองนะครับ ซึ่งการ exploring นะครับ อย่างที่เห็นว่าตัวละครเนี่ยเราจะมีตัวไม่ใส่หมวกกับตัวใส่หมวกเวลาฟักไข่เราเลือกได้นะ แต่ว่าตัวใส่หมวกเนี่ยถ้าตัวใส่หมวกเดินเนี่ยจะได้จั่วการ์ดอีเวนต์ด้วยหนึ่งใบนะครับผมซึ่งก็ทำให้เรามีการ์ดอีเวนต์เพิ่มขึ้นนั่นเองเอาไว้ใช้ต่างๆนานานะครับ อ่ะก็ตามนี้ครับถ้าถ้าเกิดว่าเราเดินไปและชนไข่คนอื่นอย่างเช่นตัวนี้ฟักมาเปราะนะครับอ่า วันนี้อยู่นี่แล้วกันนะครับขอเดินไปทางนี้ฟืบอ่ะชนไข่คนอื่นครับไข่คนอื่นจะทิ้งไปเลยครับแล้วเราก็เหมือนเดิมเลยวางไข่ด้วยเงื่อนไข เหมือนเดิมก็คือเริ่มจากจุดที่เราเดินแล้วก็วางไข่ เนี่ย แล้วก็ในอนาคตอ่ะเราอาจจะฟักเพิ่มก็ได้เพื่อจะมีตัวเดินเพิ่มขึ้นมีทางเลือกเพิ่มขึ้นนะครับผมเกมนี้เนี่ยอย่างที่เห็นว่ามันมีสาม action ถูกไหมถ้าเราไม่สามารถทำทั้งสาม action ได้เลยเนี่ยเราแพ้ออกจากเกมแล้วอีกฝั่งหนึ่งชนะเลยนะครับเงื่อนไขมีแค่นี้เองครับใครที่วางไข่ครบหมดก่อนคนนั้นชนะนะครับผม อ่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเรามาดูพวกการ์ด action กันนิดหนึ่งไหมการ์ดอีเวนต์นิดหนึ่งว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับอันนี้จะ อ่าต้องบอกว่าเป็น ตัวอย่างนะครับผมไม่บอกทั้งหมดนะอย่างเช่นนี้ under the table เขา swap position one of your egg and the board with rival ก็คือเปลี่ยนไข่ของเราของศัตรูนั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้ก็ อ่าเราจะสามารถหยุดที่ edge ของบอร์ดได้ปกติแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าเราเดินเป็น infinity loop เราเดินไม่ได้แต่ถ้าเราใช้ไปเนี้ยครับเราก็จะเดินไปหยุดปุ๊บตรงนี้ได้เพื่อที่จะทำให้อย่างน้อยเราเดินได้แล้วก็วางไข่เพิ่มได้นะครับอันนี้ครับ choose the uh triangle นะครับ area surround by three empty space โอเค place one โอเคก็คือว่าเดี๋ยวมันจะมีพวกจุด triangle อะไรพวกนี้นะครับซึ่งมันขึ้นอยู่กับ scene ว่ามันจะมีหรือเปล่าเออถ้า scene ไม่มี scenario ใบนั้นก็จะไม่เกิดมามันก็สามารถที่แบบเฮ้ยเอาไข่ของเราวางไว้สองอันแล้วไข่ไข่ศัตรูวางไว้หนึ่งอันใน triangle ได้อะไรเงี้ยหรืออันนี้ครับทำให้อ่าเพนกวินหดเข้าไปอยู่ในไข่ <laughs> ก็เจ๋งดีอันนี้ก็ทำให้แบบเอ้ยเรากำเพนกวินกับไข่ไว้ในมืออย่างละอันนะครับแล้วให้ศัตรูจิ้มอันหนึ่งแล้วเราจะได้ลงอันนั้นเลยทันทีนะครับผมถ้าได้เพนกวินเราก็โชคดีไปนะอ่าเนี่ยมันก็จะมีเยอะแยะมากมายครับเป็นการ์ด action ที่เอาไว้ใช้นะครับเพื่อทำการพลิกสถานการณ์หรือทำให้เกมมันยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นเองนะครับมันก็จะมี action สีทองครับที่จะเป็น action ที่น่าจะแรงกว่านะครับเนี่ย remove rival penguin อันนี้เอา penguin ออกไปเลยนะครับแล้วก็จะมีคาร์ดอันนี้เป็นการ์ด stop นั่นเองมีใครใช้อะไรมาเราใช้เนี้ยเพื่อหยุดได้อะไรเงี้ยนะครับเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะความจริงมีเยอะมากหรืออันนี้ก็คือ remove your penguin ครับแล้วก็ดูสองอ่าเอาเพนกวินเราออกหนึ่งตัวได้จั่วการ์ดสองใบเผื่อเราอยากจั่วการ์ดเนี่ยเผื่อจะพลิกสถานการณ์ได้แล้วเพนกวินให้เรามีเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับผม อ่ะนี่คือการ์ดอีเวนต์ต่างๆที่เราสามารถเล่นได้นะครับนอกจากนั้นครับมันก็ยังอย่างที่เห็นนะเอ้ยมันมีตัวพิเศษตัวพิเศษนี้มันมีหน้าที่อะไรเอาไว้วางเฉยๆหรือเปล่าไม่ใช่นะแต่ละตัวมันก็จะมีความพิเศษของมันอย่างเช่น Emperor Penguin เนี่ยถึงตาใครก็ตามเราสามารถเดินมาได้หนึ่งช่องก่อนที่เราจะทำ action หรือหลังที่เราทำ action ก็ได้พอเดินปุ๊บเราจะได้ให้ Emperor Penguin เนี่ยช่วยวางไข่สีของเราด้วยนะครับหรือนกตัวนี้ครับถ้าเราเดินเฉี่ยวมันหรือเดินมาหยุดที่มันเนี่ยเราสามารถย้ายที่มันได้เหมือนมันจะบินไปบินมาเรื่อยๆเนาะเราก็พยายามย้ายที่ให้มันมันเป็น combo ให้เราอะให้เราแบบเป็นจุด stop ให้เราให้เราเดินได้เรื่อยๆเพราะเกมนี้อย่างที่บอกถ้าเราไม่มีจุด stop เลยเราเดินไม่ได้นะครับผมถ้าทำอะไรไม่ได้เลยก็แพ้เกมไปเลยนะครับมันไม่ได้มีแค่นั้นครับมันก็ยังมีอีกเนาะ เดี๋ยวดูให้ เนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวนกที่ผมบอกไปนี่ Emperor Penguin นะครับผมอ่ามี Iceberg นะครับ Iceberg ก็ไม่มีอะไรไม่มี Special Effect แค่เป็นจุดที่เป็นเอาไว้หยุดได้เฉยๆนะครับ แล้วก็มี Penguin Nest นะครับที่เราสามารถเดินรอบมันได้นะฮะแล้วก็วางไข่รอบเลยนะครับ น่ารักดีนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เป็น terrain ต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นพายุที่ทำให้เราหยุดที่พายุแล้วเราจะกระเด็นไปข้างๆอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีอะไรก็ตามมาหยุดข้างๆเต็นท์มันจะหมุนมันจะ rotate เองนะครับเนี่ยมันจะมีหมุนหมุนขวาหมุนซ้ายอะไรเงี้ยนะครับอ่าอันนี้โหมดสี่คนอ่ามันไม่ได้มีแค่นี้นะอย่างที่เห็นมันมีตัวอื่นใช่ไหมมันความจริงกล่องเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเป็น Kickstarter เลยน่าจะเป็น Kickstarter มั้งนะครับคือมันจะมาพร้อมกับตัวเสริมเพิ่มเติมด้วยนี่จะมีเพิ่มมาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไอ้จุ้งตัวนี้นะครับเนี่ยทำอะไรได้ผมยังไม่รู้เลย ยังไม่เคยเล่น scene นี้เลยนะครับผมเล่นไปสามรอบแล้วแต่ยังไม่เจอ scene นี้นะครับแต่ละ scene มันใช้ของไม่เหมือนกันอ่าเหมือนไอ้สิงโตทะเลสามารถเดินไปกินไข่ได้ มันจะเหมือน Emperor Penguin อ่ะคือทุกคนสามารถบังคับมันได้ตอนเนี้ยบังคับมันเดินเพื่อวางไข่ตอนเนี้ยบังคับเดินเพื่อกินไข่นะครับเอ้ยน่ารักดีนะครับส่วนนี้เป็นทางสไลด์ลื่นนะครับ มันก็จะสไลด์ไปตาม path ของมันนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหลุมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าหลุมเราจะโผล่ที่หลุมไหนก็ได้ แล้วก็จะเดินต่อนะครับ แต่ก็เงื่อนไขเดิมเนาะต้องเดินให้มีที่หยุดนะ อันนี้ก็เป็น freezing terrain อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนมันจะหยุดข้างๆมั้ง อันนี้ขี้เกียจมาไล่อ่านนะครับ เนี่ยก็อย่างที่เห็นจะมี terrain เยอะมาก อันนี้ seaweed อ่า mutant seaweed นะครับ ถ้าเพนกวินไปหยุดเพนกวินตายเลยนะครับ แต่มันจะหยุดได้นะ แต่ว่าเพนกวินจะต้องตายไปเลย ก็เอาออกจากเกมไปแหละ มี blasting terrain นี่อันนี้กุ้งนะครับ จุ้งนะครับ จุ้งทำอะไรได้ เหมือนแบบเดินเข้าไปเหยียบแล้วเราได้วางไข่เพิ่มมั้งไม่แน่ใจนะครับ อ่าเนี่ยประมาณนี้นะครับผมนี่ก็คือสิ่งที่แบบเพิ่ม เข้ามาในแต่ละเกมทำให้แต่ละเกมเนี่ยมันดูไม่น่าเบื่อนะครับ แล้วก็มี twist มีเทคนิคที่เราจะต้อง adapt ไปในแต่ละเกมเนี่ยมันจะมีการ์ด scene มาให้ครับ การ์ด scene ตั้งแต่ scene หนึ่งความจริงแล้วค่อยไล่เล่นตั้งแต่หนึ่งยันสุดท้ายเลยก็ได้นะ เพราะเกมหนึ่งมันเล่นไม่นานนะครับแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ แป๊บหรือเปล่ามันแล้วแต่แล้วแต่ว่ามันแล้วแต่ถ้าคู่ไหนสูสีก็จะนานหน่อยนะเพราะมันเห็นว่ามันวางไข่เอาไข่ออกวางไข่ชนไข่คนอื่นอะไรเงี้ยไปเรื่อยนะครับแล้วก็ก่อนที่จะเล่นเนี่ยมันก็จะมีเป็นเนื้อเรื่องด้วยน่ารักดีเราก็จะอ่านก่อนว่าให้เกิดอะไรขึ้นแล้วเราค่อยมาเริ่มเล่นกันอันนี้แบบเจอสิงโตทะเลมา คนน่ารักเลยดู art เด็นะครับนี่ก็จะมีสิงโตทะเลอยู่ตรงกลางแล้วก็มีไข่เยือกแข็งอะไรก็ว่าไปนะฮะนี่นี่เจอ Emperor Penguin นะครับก็ทำให้ด่านนี้มี Emperor Penguin แล้วก็มีรังด้วยนะครับผมอ่าก็แล้วแต่นะว่าจะเล่นสีไหนเลือกได้หรือจะสุ่มก็ได้นะครับกันนี่ก็คือเกม Zoollywood นะครับเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าว่าผมคิดไงเกมนี้บ้างครับผม Zoollywood ครับก่อนอื่นก็ component ไม่ต้องพูดถึงแล้วกันเนาะแม่งโคตรดีน่าจะดีที่สุดเท่าที่เคยเจอมาแล้วคือมันไม่ใช่แค่ตัว component แบบตัวเดินหรือบอร์ดที่เป็นแม่เหล็กนะแต่ว่าแม้แต่ insert ก็ตามนะครับทำมาดีมากผมชอบ insert ที่เก็บ miniature แบบนี้มากเลยอะ คือแบบไม่ได้ fix size ไม่ใช่ fix แบบว่าตัวนี้ต้องอยู่มุมนี้แล้วมันจะเข้ากลึกอะไรเงี้ยเหมือนของ FreeMON ใช่ไหมมันทำให้เวลาเก็บมันลำบากครับเราต้องมาดูว่าที่ช่องไหนเอาไว้ใส่ตัวไหนวะแต่เนี้ยเออมันยืดหยุ่นคุณจะใส่ตัวไหนก็ได้นะขอแค่มันเข้าฟิตแค่นั้นเองนะครับแล้วก็พวกนี้มันจะกันสีถลอกด้วยเพราะอย่างที่เห็นว่า miniature เนี่ย เขา paint สีมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็สวยแบบสวยมากๆด้วยไม่ใช่ paint งงๆนะนะครับพูดง่ายคือ component artwork ดีสวยน่ารัก artwork ก็โคตรน่ารักเลยนะครับเนื้อเรื่องก็น่ารักมากนะครับคือใครที่แบบชอบเพนกวินอ่ะโหเกมนี้ต้องใจละลายมากๆเลยนะครับเกมนี้เนี่ยวิธีเล่นก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่เท่าไหร่นะครับยกเว้นคุณจะชอบเพนกวินจริงเอาจริงกับความชอบมันทำให้เราพยายามทำในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ว่าเราทำได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ถ้ามันดึงดูดให้คุณเล่นจริงคุณลองเล่นดูก็ได้มันไม่ได้มันอาจจะคุณอาจจะเล่นมันได้ก็ได้คือ ที่ถามว่ามันไม่ค่อยเหมาะผู้เล่นใหม่เพราะว่า action แต่ละอันเนี่ยมันมีเงื่อนไขในตัวของมันอยู่ อย่างเช่นการวางไข่เนี่ยโอเคเราจะได้จั่วการ์ดด้วยนะนะครับเอ้ยไม่ได้จั่วการ์ดเราสามารถเล่นการ์ดได้นะไม่ว่าจะเป็นก่อนหรือหลังวางไข่หรือให้การฟักไข่เนี่ยโอเคถ้าเราจะฟักไข่เนี่ยตอนนี้เราจะเล่นการ์ดไม่ได้นะแต่เราจะได้จั่วการ์ดจั่วสองเลือกหนึ่งแล้วก็อีกใบหนึ่งเอาไว้บนกองหรือไว้ใต้กองนะครับหรือการเดินการเดินนี่เงื่อนไขเยอะมากนะครับก็คือถ้าเดินเป็นวน loop เนี่ยจะเดินไม่ได้นะถ้าเดินแล้วไปชนเพนกวินของศัตรูก็เดินไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับต้องเดินไปชนไข่ของเราเท่านั้นหรือ obstacle หรือไอ้ terrain ไอ้พวกไอ้พวกตัวพวกนี้เท่านั้นนะครับหรือไปชนเพนกวินของตัวเราเองเท่านั้นถ้านอกนอกเหนือจากนั้นจะไม่สามารถเดินได้นะครับก่อนเดินหรือหลังเดินก็สามารถเล่นการ์ดได้รวมถึงการ์ดเนี่ยก็จะมีหลากหลายแล้วก็เราต้องอ่านนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเล่นใหม่อาจจะ อาจจะ รู้สึกข้อมูลมันเยอะนิดหนึ่งนะครับแต่ผมเชื่อได้ว่าไม่ยากอ่ะไม่ยากนะถ้าคุณอยากจะเล่นยังไงก็เล่นได้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ท้ายรองนะครับผม range ของเกมอันนี้น่าจะเป็นจุดที่ ไม่ชอบอย่างเดียวของเกมนี้อย่างเดียวเลยนะครับคือ range ของเกมนั่นเองคือ range ของเกมเนี่ย เดี๋ยวบางเกมมันก็จะเร็วบางเกมก็นานมากนะครับอย่างที่บอกว่ามันขึ้นมันอาจจะขึ้นอยู่กับ scene ด้วยมั้งแต่ว่าหลักๆแล้วเท่าที่ดูก็คือมันขึ้นอยู่กับผู้เล่นนั่นแหละถ้าเกิดผู้เล่นเล่นแบบไม่ให้คิดอ่ะขี้เกียจคิดก็เล่นเดินไปเรื่อยวางไข่เดินไปเรื่อยวางไข่มันก็จะอยู่งั้นแหละครับเพราะว่าศัตรูก็จะเดินไปเรื่อยวางไข่แล้วก็กินไข่ของเราเราก็เดินไปเรื่อยวางไข่แล้วก็กินไข่ของเขาถ้าเราไม่แบบไม่วางแผนดีว่าเฮ้ยเราต้องเอาตัวนี้มาดักตรงนี้นะย้ายนี้มาดักนี้เออทำให้เขาเดินไม่ได้ทำให้เขาติดแค่ตรงนี้แล้วเราจะวางไข่นี้เดิมเพิ่มได้อะไรเงี้ยถ้าไม่คิดเลยเนี่ยเกมนี้มันจะยืดยืดยืดไปเลยหรือ อันนี้ไม่แน่ใจนะหรือถ้าเจอคนเซียนทั้งคู่มะใช่ป่ะถ้าแบบเก่งกันทั้งคู่เลยก็อาจจะยืดนานได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเออคนนึงเก่งอีกคนนึงไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เกมก็จะเร็วนะครับแต่ก็ไม่แน่ไม่แน่นะคือเจอล่าสุดที่ผมเล่นก็คือเล่นกับการ จี จี แหละนะครับผมซึ่งผมก็เล่นเต็มที่นะอ่ะเขาก็เล่นเต็มที่ที่เดียวกันอย่างที่รู้กันเกมเมอร์เขาเล่นเพื่อชนะอยู่แล้วไม่ได้เล่นเพื่อแบบเพลินๆอ่ะแต่เกมมันก็ทำให้เราเพลินได้แต่เออเราเล่นเพื่อชนะแหละจะได้สนุกไงเต็มที่ challenge นะครับเออเกมก็จบไวนะครับไม่ได้นานมากนะครับเอาจริงๆแล้วเกมนี้มัน ต้องลองดูแหละแต่อย่างที่บอกว่าการที่ range เกมมัน fix ไม่ได้มันทำให้บางทีเรากะเวลาไม่ได้เช่นแบบเฮ้ยเราอาจจะหยิบออกมาเล่นตอนพักเที่ยงมันอาจจะเล่นไม่จบก็ได้นะครับหรือมันอาจ นั่นแหละหรือบางทีเราอยากหาเกมยาวๆเล่นเพื่อฆ่าเวลาแต่มันอาจจะสั้นก็ได้นะครับอันนี้คือมันกะเวลาไม่ได้แต่สำหรับบางคนมันอาจจะไม่เป็นข้อเสียอะไรก็ได้บางทีเขาแค่อยากเล่นเกมอะเขาไม่สนอยู่แล้วเรื่องเวลามันจะช้าจะเร็วหรือยังไงถ้ามันเร็วเราก็เล่นอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นว่ามี scene ให้เลือกหลายแบบมากนะครับ replayability ผมจัดด้วยว่าสูงกำลังดีนะครับไม่ได้ต่ำแล้วก็ไม่ได้สูงมากจนถึงขนาดเล่นย้ำๆแล้วไม่เบื่อหมายถึงแบบ เอาว่าเอาเป็นว่าเล่นประมาณแบบแปด ถึงสิบเกมยังไม่เบื่อถือว่าสูงนะถือว่าสูงนะครับมันมันเหมือนอารมณ์โอนิทามะที่มันเบื่อยากเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ interaction interaction ของอีกฝั่งหนึ่งด้วยว่าเฮ้ยเขาเล่นแผนยังไงอะไรยังไงนะครับแล้วก็มันไม่ใช่แค่นั้นครับมันยังมี scene card พวกนี้ที่จะมีอุปสรรคหรือว่ามีตัวช่วยเนี่ยที่มันแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ละ scene card ก็จะมี event card ที่ไม่เหมือนกันทำให้เราเลือกเล่นทำให้เราต้องปรับเปลี่ยน strategy นะครับซึ่ง ไม่ดีเรื่องเรื่อง replayability ที่เขามอบให้มาที่เขาผมรู้สึกว่าเขาใส่ใจอ่ะ เพราะจริงมันเป็นแค่ระบบง่ายๆเหมือนโอนิทามะก็ได้ถูกไหมก็แค่เดินกินกันเท่าโอนิทามะนะอันนี้ก็แค่เดินวางไข่ใครวางไข่มากสุดชนะแต่ว่าเขาใส่ใจในการใส่อะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะทำให้เออการเล่นเนี่ยมันไม่น่าเบื่อนะครับแล้วก็เรื่องร่วมร่วมไปกับอุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ยโอ้โหเพลินเพลินเพลินมากจริงเพลินมากๆเลยนะครับนอกนั้นไม่ไม่รู้ว่าจะมีข้อเสียอะไรไม่มีข้อเสียเลยนะนอกนั้นเป็นข้อดีหมดเลยรูปแบบ gameplay เพลิดเพลิน downtime ไม่สูงสนุกอ่าคิดไม่ได้เยอะมากแต่จะคิดเยอะๆก็ได้แต่เนื่องจากว่ามันคิดเยอะไปมันก็จะมีมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมันก็เลยทำให้ downtime ไม่ได้สูงนะไม่เหมือนหมากรุกที่บางตาที่อีกคนหนึ่งตันอ่ะเขาก็จะนั่งนานมากเลยว่าเฮ้ยมันมี possible ล้านแปดมากเลยว่ากูจะทำอะไรอะไรเงี้ยชี้นิ้ว อ่านะครับแต่ว่า แต่ว่าเกมนี้เนี่ยคือมันก็มีให้คิดแต่ว่าทางเลือกในการคิดเนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดเท่าหมากรุกอะไรขนาดนั้นนะครับมันอารมณ์เหมือนโอนิทามะที่มันก็มีแค่การ์ดสอง move อ่ะและ move เนี่ยเราก็แค่เลือกว่าจะใช้กับห้าตัวมันก็จะมีทางเลือกให้เยอะแหละแต่มันไม่ได้เยอะแบบ infinity หมากรุกไงหรือหมากฮอสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย downtime มันเลยไม่สูงนะครับแล้วก็เพราะเหตุนั้นด้วยมันทำให้เกมไม่เครียดมันไม่ได้เครียดมันผมเปรียบอันนี้น่าจะพอๆกับซันโตรินีที่แบบใช้พวกใช้พวกความสามารถพิเศษอะไรพวกนี้หรือพอๆกับโอนิทามะที่โอเคมันเป็นเกมคิดวางแผน strategy tactical อ่าเป็นเกม tactical ที่แบบให้อารมณ์เหมือนเล่นหมากรุกเหมือนเล่นโกะอะไรพวกนี้นะครับแต่ไม่เครียดเท่าพวกนั้นอ่า casual มากกว่าเข้าถึงกลุ่มคนได้ง่ายกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นครับ Zoolywood นะครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกม recommend ครับคือผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่แต่ได้ยินแว่วๆว่ามันแพงอยู่พอประมาณลองเข้าไป search ดูแล้วกันนะครับ แต่ถ้าซื้อได้ผมแนะนำว่าโอ้โหมีติดไว้แม่งโคตรดีเลยโคตรดีต่อใจเลยไม่ว่าจะเป็นความสวยงามของเกมแล้วก็ระบบที่ดีที่เอามาเล่น เมื่อไหร่ก็ได้อ่าเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ set up ไม่ได้ยากเล่นกับใครก็ได้แล้วก็เล่นทุกครั้งก็สนุกทุกครั้งนะครับ ก็อยากได้เหมือนกันนะ <laughs> พูดแล้วก็อยากได้นะครับ ก็ตามนั้นครับ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับสำหรับเกมนี้ถ้าสนใจก็ลองไปดูในเพจมีนบุ๊กได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือว่า Facebook ลองไปทักไปดูว่าเขาหมดหรือยังนะครับ ถ้าชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หรือสนับสนุนสปอนเซอร์ผมโดยตรงก็ได้นะครับมีนบุ๊กเนี่ยก็เข้าไปซื้อได้เลยนะครับ หรือเกมอื่นๆเนี่ยก็มีสปอนเซอร์อีกเจ้านะ B-Wish อันนี้พูดถึงเขาหน่อยนะครับว่าเขาก็เป็นสปอนเซอร์ประจำผมอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสนับสนุนสปอนเซอร์ผมก็ทำให้เขาเนี่ยต่อสปอนเซอร์ผมเรื่อยๆก็ทำให้ผมมีเงินเดือนเรื่อยๆเนาะนะครับหรือสนับสนุนผมโดยตรงก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้นะไม่ว่าจะเป็นลิงก์ของ YouTube หรือลิงก์ของ Patreon นะครับเลือกอันที่คุณสะดวกนะครับแล้วก็สนับสนุนผมได้เพื่อผมจะได้มีเงินมาซื้อเกมรีวิวต่อไปนะครับในจังหวะที่สปอนเซอร์ไม่เข้านะครับแล้วก็รวมถึงช่วงนี้ผมไม่มีรายได้เลยนี่บอกตรงนะผมได้รายได้มาจาก YouTube ล้วนๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยที่ สนับสนุนผมเสมอมานะครับทำให้ผมอยู่ได้ณทุกวันนี้ถ้าไม่มีป่านนี้ผมอาจจะไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับช่องอาจจะปิดไปแล้วก็ได้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับยังไงหรือถ้าใครยังไม่พร้อมที่สนับสนุนก็สามารถกด subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะครับถ้ากด subscribe ไปแล้วแชร์ไปก็ได้นะครับเพื่อให้คนรอบๆข้างคุณรู้จักบอร์ดเกมมากขึ้นให้เห็นว่าเฮ้ยมีบอร์ดเกมมันมีอะไรหลายอย่างมากมายนะครับเพื่อทำให้วงการโตขึ้นพอวงการโตขึ้นครับทุกคนก็จะ happy ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าเป็นรีวิวเวอร์ของผมหรือแม้แต่ผู้เล่นเองนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม